มันกินชาเขาไม่ได้กินชา
ไม่กิน
เขาไม่ใส่น้ำตาลนะ
อ้าว
ชาเขาใส่น้ำตาลเหรอชา
ไม่รู้ดิ
กาแฟบอก
แล้วก็ตอนนี้ใส่นม
ใส่กาแฟดำนี่กาแฟเขาดิ
นึกว่าชา
จะบ้า
นึกว่าชาไทย
กาแฟ หายังนี่เป็นอันนี้เป็นกาแฟพื้นบ้านนะคะกาแฟสูตรสวนปลูกอยู่ข้างหลังตรงนี้เป็นกาแฟพื้นบ้าน นี่พ่อกระชงมาให้กินกาแฟดำเฮ้ยมันเหมือนโอเลี้ยงเลยอะ ดูดิ เหมือนบอ อืมโอเลี้ยงเลยนี่
อืมเออดำสนิทเลยอะ
ดำสนิท โอ้มันคือโอเลี้ยงเลยใส่นมอร่อย เนี่ยเอาลองดูจริง
กินได้นี่มีนมมีน้ำผึ้ง
ๆนี่มีน้ำผึ้ง โอ้ยน้ำผึ้งจะต่อยไหมเนี่ย
นมน้ำผึ้งแล้วก็น้ำตาล
นมนมดีกว่านมดีกว่านมตามมะลิ ชอบหวานก็ใส่เยอะชอบไม่หวานก็ใส่ไม่ต้องเยอะ
หวานมันเข้มข้น
แม่พ่อเขาต้องไม่ชิมฟรีทั้งชาเปียวปลายน้ำอะไรนะ
หยดน้ำค้าง
กับกาแฟสด
หยดน้ำค้าง
เหรอ
กาแฟแบบกาแฟเขาปลูกอยู่ข้างหลังตรงนี้
เหรอ
ไปดูได้ไปชมได้แม่บอกว่าไปชมได้
เออ เนี่ยหนูก็เลยลองชิมดู
นี่ไงผ้าร้านนี้ก็มีชาหอมไหมไปลองชาหอมดมชาก็
ไม่ลองลองชิมหนูให้ลองชิมจริงๆ
อืม
<coughs> มันคือกาแฟที่มันเหมือนโอเลี้ยงอ่ะมันเป็นกาแฟอย่างเงี้ย
เหรอ เหรอ
อืม อร่อยนะใส่น้ำผึ้งอย่างเดียว
ร้อนนะร้อนนะ
น้ำผึ้งก็ใส่ได้
เออเหมือนโอเลี้ยง
เห็นไหม
ก็คือเขาไม่ได้ขายแบบแบบเหยือกแบบเนี้ย
เขาเนี่ยหนูถามเขาว่าหนูจะซื้ออยากแค่กินแค่เนี้ยเขาไม่ขายเขาให้กินฟรี
เหมือนกาแฟตาแพะเหมือนกาแฟตาแพะบ้านเรา
แต่ว่าเขาจะขายแบบแบบนั้นให้เรากลับไปทำบ้านกินบ้านอะไรเงี้ย
ลองดิ แอดลองดิ
อืมอืมอืมแต่คือที่นี่เขาไม่ได้ขายชงเขาขายเป็นเม็ดให้
เนี่ย เออ เออ เนี่ยพ่อมันก็ต้มมาให้กินเนี่ย
อืม
ไม่เก้ง
อืม
เดินเข้ามาไม่คิดเก้งร้องระงมเลย
อืม เหมือนกาแฟตาแพะแหละ
เป็นไง
ใช่ไหม
ดีแล้วเนี่ย
อืมกาแฟโบราณเขาเรียกว่ากาแฟโบราณ
แล้วก็ยอดอันนี้อันนี้คือชาแม่
อืม
ลองชิม ชาชายอดยอดไม่ใช่
เออยอดยาก ยอดน้ำค้าง
ยอดยอดน้ำค้าง
น้ำค้าง
กาแฟโบราณอ่ะเนี่ย อืมหอมหอมไง
อะไรวะ
มันเก้งกูห้องระงมเลย
โอ้ หายใจสั่นเลยนะคุณอะ
แม่กระเป๋าหนูมา
เฮ้ยลองใส่แบบน้ำผึ้งดิลองใส่น้ำผึ้งดิ
เอามาทำไม
หืม
เนี่ยดูดิ
กาแฟน้ำผึ้ง
เดี๋ยวลองใส่น้ำผึ้งดู ดูนะนี่น้ำผึ้ง
อืม
ผึ้งแท้
มีตัวผึ้งด้วย
ๆน้ำผึ้งแท้ๆ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันจะฝังเหล็กไหนไหมเนี่ย
อืมมันสั่งไปแล้วสั่งคนอื่นไปแล้วหมดแล้ว เอามาแค่วันละห้าคน ครบแล้ว
โอ้ยเนาะ ขนมดีกว่า
ลองใส่ไปอีกดิ
มัน มันไม่รู้มันเป็นยังไงไม่รู้อะ
ไม่คนชอบคนชอบคนชอบน้ำผึ้งก็จะแบบ
อันอันแก้วแรกดีกว่า
เนาะใส่นมดีกว่ารู้ใส่นมดีไหมกินไหม
ใส่นมใส่นมเลยใส่นมเลย
เอาก็ใส่ไปดี
กินไหมเนี่ยกินไหม
ทำหน้าทำตา
เฮ้ยก็มันก็อร่อยไปอีกแบบนึงเราไม่เคยกินเฉยแต่เราเคยกินรสเมื่อกี้
เออใส่สองอันเลยอะ บอก
อ๋อ มันเด็ดเต็มหลังบ้านอยู่นะ ไปถ่ายรูปไหลเฮาบ่ได้คิดค่าหยังเลย
โอ
อ๋อแม่ปลูกเองเป็นของชาวบ้าน
้ สวนกาแฟข้างหลัง
ชายอดน้ำค้าง
เป็นกาแฟ
กับกาแฟแม่ปลูกเอง
อืมปลูกเอง
มีสวนหลังบ้านด้วยไปชมได้
โดย
โดยนี้
เดี๋ยวนี้พี่เปา
<laughs>
นี่ค่ะตลาดไทยนะคะ
ก็เป็นเครือ ก็เป็นเครือแปลเป็นเครือ
โอ้ โห นี่ค่ะผักผักผัก โอ้ ผักเต็มรถเลยเอง ผักเต็มรถเลยอะ เรามาผิดเลยหรือเปล่า <laughs> นี่มีผลไม้ด้วยนะจัง ทับทิมน่ากินมากเลยอะนะ
องุ่นอยู่ในรถ
เองเมื่อกี้เราจะหมดอ่ะนะ
นะ
นั่นเลยอ่ะอันนั้นได้ดีกว่าเดี๋ยวโกโก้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 
มะนาวมะนาว มีของขายกินข้างในปะแบบตรงนั้นอะที่สำเร็จอะ
เออมีมะม่วงด้วยเฮ้ย แตงบักแตงโอ้โหอะไรวะน่ะมะละกอหรือแตงวะแตง เหมือนเราเช่าพูลวิลล่าอยู่แล้วเขาจะมาหาซื้อของทำไปกินอ่ะ
อืม ก็ได้
โอเคเนาะ
นี่หมูหมู เอากล้วยไปเกียร์หนึ่งจบเลยนะ
เอ้ยลองลองต้นไม้นะ <laughs> ต้นไม้ ต้นไม้นะคะ
ตรงๆเลยนะเจน
สามตัวตรงสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวตรงเลย
ตรงๆเลยนะลูกขอหวยเลย เออแม่แล้วจันจะซื้อหวยได้แล้ว
สี่ตัวตรง
ส้มโอ
น่ามีร้าน
โน่โน่ของสดของสด
โอ้ยหมูด่าง ด่างด่าง
ฮะ
เปิดกระจกอยู่เปิดกระจกอยู่
หมูก็สด
หมู
หมูก็สดนะ
จะดูอะไรพี่
ไม่ก็ชมตลาด
ชมเฉย
อันนี้คือผ้าเช็ดตัวของ
อุ้ย
แปลทำไม
มันเป็นผ้าก็มีแค่สองผืน
ผ้า ทำไมอ่ะ
มันก็อยู่สามคนเลยเหรอ
ก็นี่ไงมันเป็นเตียงคู่มันเป็นเตียงอันนี้ไง
อุ้ยวิวลาววิวลาว
เป็นไงล่ะ
ไม่รู้อะ
ไม่คิดไม่ฝัน
เมื่อเจอผ่านเข้ามา
น่าสวยมากเลย
เฮ้ยอันนี้อะไรคาเฟ่
เป็นบ้านปะ
เฮ้ยจะเปิดประตูเปิดหน้าต่างไหม
เราดูไง ดูด้วยเนื้อตาตาเนื้อ
ผัดกะเพราหมูกรอบหนึ่ง
แหม
อะไรวะ
เจ็บไป
เงี้ยว
หมูยอกันไส้กรอกที่ซื้อ
ไม่เห็นไม่เห็นมันหัวตาเลย
หา
ไปครับไปครับ
ตั้งแต่
ไปครับ
ตั้งแต่เพียนวางไว้หน้าด่าน
รหัสบอกว่าศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสาม
ที่ด่านนะเถอะ
หมูยอไส้กรอกใหญ่
หนึ่ง
นะจัน
ซื้อรถมาใส่ เออที่ซื้อของเบียร์
ศูนย์หกสามหนึ่งนะจันสวย
ซื้อเราซื้อรถมาใส่น่ะขนมขนมด้วย
นี่ เขาซื้อสามหกสามศูนย์หนึ่งแล้วยังไม่ได้ซื้อเลย
โอ้ หายไปไหน ตรงนั่งแล้วไม่ได้เห็นหรือเปล่า ไปแล้ว ที่นั่งรอ
โว้
มีไฟด้วยเว้ย
ไม่ธรรมดาเด้
มาหรือเปล่า มา
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
มาแล้ว
เออไปนะจ๊ะ
เราไปไหนบอกเขายัง
บอกเขาแล้วเรียบร้อย
โอเค
แม่เรากลัวมัน หางยกไม่กลัวคนรถจะหา
แล้วกลับมาก็เปิดท้ายรถขนมจม
ไม่ใช่หา
อะไร
ที่ไปเปิดหา
อะไร
ซื้อหมู
ขนม
ซื้อหมูยอกับฮอทดอกมานะอ๋อ
ขนมแล้วก็มีฮอต
โอ้
ฮอทดอก
เออ
ตกใจ
ทำแน่นๆนะ
เมืองมันใหญ่กว่าที่เราไปเวียงจันทน์อยู่ เวียงจันทน์วิ่งมันก็ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
เออ รถก็ไม่ยวดยานมากขนาดนี้ที่
พวกไงตลาดเจอแล้ว ใช่ไหม ไม่แน่ใจใช่ไหม
ไปเลย
ตลาดมันใหญ่มากเลยนะ นี่หรือเปล่า
เนี่ยเหรอ
ไม่รู้เราเอา
ตลาดอ่ะเนี่ยไงของกินเยอะแยะเลยนะ
นี่แหละ
เนี่ยเราชอบแบบเนี้ย เนาะ ว่าไปร้านอาหารไหนเราจะได้ ก็พาเราไปร้านร้านนี้เหรอ
ไปริมโขง
เหรอ
ไปริมโขงก่อน
นี่เบอร์เรา แต่เขาเข้าไปแล้วใช่ไหม เขามารับ เราถ่ายรูปไว้ก่อนเดี๋ยวร่วงหาย
ถ่ายไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาย
ยำ หอย อะไรกุ้งเหรอ ใช่ป่ะกุ้ง
กุ้งกับแซลมอน แช่น้ำปลาเหรอ ก็ลองเพลง มันมาแซ่บมันมาแมนสูตรด้วยล่ะมันมาแซ่บเลย
แต่ใบมะกรูดก็ไม่มี
ใส่มะกรูดให้ใส่ใบมะกรูด
สามศูนย์หนึ่งเหรอ
เขานอบน้อมดีเนาะเขาอ่อนหวานเขานอบน้อม
ขายของ คนขายของก็ต้องงั้น
ลองไปจังหวัดอื่นลองไปประเทศอื่น
ว่า
เอาวสาน ย้อนหัวใจเล็บลานเป็นตำนาน
เออไป
เอาข้างเดียว อยู่ซื่อๆบ่ได้ซื่อบือออกใจไปหามองเท มีแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียว ว่าจือบ่ ขอบใจเด้อ
เอฟ ซี จากลพบุรี
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
หนึ่งสามศูนย์ประมาณนี้เฮากลับ
กลับทุกตัว
โดยกลับทุกตัว
หกหกหางหกหมื่น
หกหมื่นโดย
สมมติเราซื้อหมื่นหนึ่งได้เท่าไหร่นะ
อ่าตัวนี้สามตัวจะได้อยู่หนึ่งหมื่นก็ได้อยู่ห้าห้าล้าน
ห้าล้านกีบถ้าเป็นเงินไทยเท่าไหร่
ประมาณแปดพันกว่า
อ๋ออ่ะลองลองลอง
ลองเลยแต่ว่าแม่ขึ้นยกตัวอย่างไงซื้ออ่ะเก่าศูนย์เนาะกับเลขเก่าศูนย์แน่นี่ด้วยอ่าแต่โอนเป็นจำนวนเงินออกมา แต่ว่าเลขสามตัวมันสิบ่มีโต๊ดคือ
รักษาบ่ทางสิกตัดบรรลานเก็บเงินนั่นเด้
เออ
แล้วจะกลับมาปักเซ่ด้วยบาดนี้
โอ้โอเคโอเค
ถามถามคนพื้นที่เลย
เพราะว่าวันนี้หนูอยากนอนปากเซเพราะว่าอยากแบบว่าดูว่าเมือง
ในเมืองเขาเป็นยังไง
พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูหนูว่าเราก็จะขึ้นไปที่ทางนู้นแหละ
เขาน้องหลวงก่อนให้เดินไปเที่ยวเขาน้องตัดน้องหลวงงาม เขาน้องหลวงเขาทุ่งไว้เด้อตัดทุ่งไว้ตัดตัดตัดทุ่งไว้ก็ชื่อตัดตัดทุ่งไว้ ตัดน้องหลวง แล้วเขาตัดยึกเสือออกจากเสือเขาจะตัดตัด โลตัด
โอเคสวยนะ สวยเนาะ
โอ้เขาจับ
ลองใหญ่มาก ลงไปนะตรงนี้นะไปแล้วไปแล้ว แพงแล้วตรงนี้ ลูกใหญ่เกิน สามสิบห้า สามสิบห้าแบบ สามสิบห้าพัน เออได้อยู่ ห้าสิบสามบาทแดงไหม แดงไหมแน่ก็ได้ห้าสิบอีกอะ ตัวนี้สามสิบห้าพัน นี่ห้าสิบพัน นี่ว่าห้าสิบบาท ห้าสิบพันห้าหมื่นเหรอ ห้าหมื่น เจ็ดสิบห้าบาท เขาบอกห้าสิบห้าสิบบาท ห้าสิบพัน ห้าหมื่น นี่ก็ได้ สามสิบห้า สามสิบห้าแดงไหม
สีอ่อนสีอ่อนๆนี่มันต่างกันยังไงคะ
เออสีนี่แหละมันต่างกันยังไง
เปลือกหนา ฮะเปลือกหนา
ไม่มีตัวอย่าง
เปลือกหนา
เหรอ
มันก็อยากซุกอะไรแบบนี้
โอ้มันก็อยากซุกมันก็อยากซุก
แม่เพราะว่ามันยังสีใหญ่ตัวนี้อยู่เขาปิดมาเลย
ปิดมาเลย ปลูกที่ไหนเนี่ย วันนักเกตโอ้ เอาจากจะด้วยนะอีกจะด้วยนึงเอาด้วยนึง สองสามที่ขายที่ไหนเนี่ย นี่แหละนี่มันบอก หกสิบ
โอ้ย
เจ็ดสิบห้าสิบ
โอ้โหพอๆกับบ้านเรา
มาจากสุวรรณเขต
สามสิบ
วัด จังหวัดนคร
พัน
เอออะไรสักอย่าง
เจ็ดหมื่น เจ็ดสิบพันเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นกีบ
ร้อยห้าบาท กี่หมื่นนะ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น แตงโมเจ็ดหมื่นอ่ะ รวยไม่รวยก็คิดดู
เจ็ดหมื่น
เอามาใส่นี่ไหมเราแปดที่นี่ไหมล่ะ
ได้
สอง
ขอขอได้ขอให้เขามาใส่เป็นซ่อนกันหน่อย
นับซะเยอะใช่
ทั้งหมดนี่ ทั้งหมดนี่มีอยู่ห้าร้อย ห้าร้อยบาท
เว้ากับเว้านุ่มเว้านวลโลเพล เว้าเว้าน้ำเมียนี่เว้าให้เว้าน้ำผู้สาวนี่เว้าอ่อนเว้าหวาน
จุดรอแขวนที่
เครื่องจักสาน ถูก
ตะบงตะกร้า
หมดแล้ว
พระใหญ่มาก แล้วอาจารย์ไม่สวมไม่สวมอ่ะ
จบปาบสิ เตะปาบสิ
น่ะน่ะทำเป็นทำเป็น
มันเป็นอย่างนี้เหรอ นี่ตรงนี้ตรงนั้นเหรอ
ตรงไหนเราชี้หน่อยชี้หน่อยเออ ก็ใกล้ๆกันนิดนึงดิใกล้ๆกันหน่อยแล้วก็ชี้ตรงนั้นอย่างเงี้ยเนี่ยตรงนั้นสะพานนะ
นู้นรีผีไปนู้น
ต่อไป สวยมาก
สวยมาก
แม่น้ำโขง
ใหญ่มาก
เห็นแล้ว เห็นรู้สึกว่าเราเข้าใจแผนแผนที่แล้วว่ามันเป็นยังไง
นี่พอขึ้นมาบนนี้เข้าใจแผนที่เลย
พอเราไม่เข้าใจแผนที่เราก็จะงงว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคอยจะงงอยู่เรื่อยนะ
ทีนี้อ่านออกมาแล้ว
ตามที่พ่อใหญ่บอก
เออ
โล่งแล้ว
จริง
นึกภาพออกเลยนี่
เออ
มันเป็นวงกลม
เหนือ นั่นขึ้นไปเหนือนี่ลงไปที่ใต้ ลงไปติดใต้ไป
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่รู้หนูไม่รู้หรอกพ่อเข้าใจแต่หนูไม่เข้าใจ
แล้วก็แผนที่เมื่อคืนไง
มอที่เข้าไปกับขึ้นเขาเมื่อวานเนี่ย ถ่ายให้หน่อยสิ
หูอะไรอ่ะ
ถ่ายให้เนี่ย
หูอะไรอ่ะ วิวคือ สาธุ
เราอยู่ในกลางเนี่ย โอ้
แล้วกล้อง
กว้างขวาง
เนี่ยตอนที่เราไปนี่ปุ๊บไปถึง โอ้ดีเป็นเมืองเราไปเที่ยว
อุ้ยเมืองสวยมาก คือมาถูกอ่ะแปมมาถูกอ่ะ
นี่แม่น้ำที่เราผ่านมาเมื่อกี้ไหม
เนี่ยพ่อเนี่ยสวยเนี่ยเห็นไหมบอกแล้ว โอ้ยสวยมาก สวยมาก อากาศดีมาก
ที่เรามองเห็นว่าที่เรากลับมาทางเก่าเลยนะเนี่ย
ใช่ต้อง
เรากลับมาฝั่งนี้แล้วนะเนี่ย
เก้าอี้ตัวละสิบบาทนะเข้าได้นะเข้าได้
โอ้สวยมากอ่ะ
เรากลับมาทางเก่าแล้วนะเนี่ย
แปม
ฟาด
ตอนที่เราไปเรา
แปม
ฟาดเคราะห์ไปแล้วก็มานั่งชมวิว
แบลมากมั้ง
แกรู้ป่ะแปมว่าไปไหน
เออ ไม่ใช่
ตลาดจำปาครับตลาดของฝาก
ตลาดใหม่ปากเซแขวงจำปาสัก
เนี่ยไม่ได้
เนี่ยแลกเงินได้
อืม
นี่ก็แลกเงินได้
จำปาสักโอ้ทะเบียนจำปาสักจำปาสักนี่คือจังหวัด
ธนาคารธนาคาร
มันจะทำอะไรเฮ้ยเขามีตังค์ตังค์อันนี้ป่ะ
ตังแรกตังอะไร
จ่ายป่ะจ่ายค่าเก็บป่ะ จักบาทคะ สิบพันหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ดีไหม
แปมบอกไปยิน
ไปซื้อทองก่อนนะ เออนี่ซื้อทองได้ไหมทองร้านยาวได้ ทองทองเขาทองเขาเก้าสิบเก้า เก้าเก้าเก้าอ่อน
อะไรอ่ะ
ทองเขาอ่อน แพงกว่าบ้านเราราคา ราคาราคาเท่าบ้านเราไหม ของจริง
กินแล้วจ้ะ
แท้กว่าบ้านเรานี่ก่อนดีกว่าบ้านเรานี่ก่อนจ้ะแต่ว่าทองก็อ่อนกว่าบ้านเรา
ฉันก็เจ๋อ นี่ไงพี่เอาทองเอาทองบ้านเรา ทองบ้านเราไปไหนกัน
สี่หมื่น
ห้าหมื่นเย็นมันร้อน
อ๋อ อะไรอ่ะ
ร้านอะไรอ่ะมามีอะไรบ้าง ขายส่งขายย่อย เห็นไหม
เฮ้ยเขาขายลูกปลา
อ๋อ
ไหน ปลากิน
อ๋ออันนี้ก็ปลาซื้อไปเลี้ยงนะลูก
อ๋อ
ไม่ใช่ปลากิน
เราจะไป
ยังไงป้ากินอยู่รักแปดเด้อ
เอาจ้าโดย
เห็นเมื่อวานผ่านมาก็เลยดูเวทดูว่ามันคือปลาอะไร
ปลาเลี้ยงลูกซื้อไปปล่อย ไปปล่อย
มา
โอ้มาเที่ยวอะไร
มาเที่ยว
จ้า ปลาขึ้นรถเฮาปลาเลี้ยง
อ๋อ
บ้านโป่งคนกรุงเทพเหรอ
มาจากกรุงเทพจ้ะ
ไป
แต่ว่าลงทันก็ได้นะ
เป็นในเมืองตรงนี้เป็นในเมืองอันนี้ขายอะไรขาย ขายอะไรนะจักรยานเขาเรียกอะไรนะเอ้ยมอไซค์
รถจักร
รถเครื่องบ่
รถจักร เขาเห็นว่ารถจักร นี่นี่อะไรเนี่ยปิ้งอะไรเนี่ยแม่เนี่ยปิ้งอะไรเนี่ย ไปแกงโม่ว่ะ ฮะเดี๋ยวกูยังไม่อยากกินนะไม่เขามีอะไรทำไมเขาถึงขายดอกไม้วะ ฮะตลาดที่ไหนตลาดที่ไหน
ข้างหลังเป็นตลาดสด
ถนนเล็ก
ข้างหลังเป็นตลาดสด
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน อืมเนาะ อร่อยมากเลยอ่ะ นี่ไงตะเกียบช้อนเขาก็ดีเนาะ
เฝอปลาเฝอปลา
ช้อนเขาก็ดีตะเกียบเขาก็
เฝอ อะไรแปมเฝอหมูกรอบ
เอ๊ะถ้าใส่นี่น่าจะโอ้
อาจารย์เฝออะไร
ฮะเฝอเป็ดเฝอเป็ดค่ะ
แม่เฝออะไร
เฝอเป็ด
ไก่ค่ะเฝอไก่ค่ะ
ไม่ถามเลย
พ่อ
ไก่ครับ ไก่ค่ะ
ไก่อะไร ไก่อะไร ไก่โดย
ไก่ค่ะ นี่อะไรน้ำส้มด้วยเหรอ
ไก่โดย
ต้มที่เป็นเงินไทยเท่าไหร่
อันนี้หมูกรอบโดยนี่
กินหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบใต้ใต้
หมูกรอบโดยนี่
แต่นี่ก็แซ่บ ส้มส่ง
เอาอะไรตัก
ซอสพริกเนี่ย
ก็เปิดก็คือก๋วยเตี๋ยว
เป็ด
จะมีสวยน่ารัก ก๋วยเตี๋ยวเรียกว่าเฝอ
นุ่มเหนียว
ไก่ก็เป็นไก่ไทยนี่
แต่ตอนนี้จะเพิ่มความนัว
เป็นข้าวหลาม มันก็เปื่อยเลย
กินเช้าๆวันนี้ อาหารเบาๆ
อร่อยมาก
ครับ
อืม
ขอบใจเด้อ
ก็
ขอค่อยๆซดเด้อมันร้อน
น้ำปลาซอสเนาะ บางคนก็
เป็นไงแม่
บางคนก็ใส่บางคนก็
มันใส่ซอสแล้วเป็นไง
บางคนก็ใส่เด้อ
รู้อยู่ ชอบกินใสๆ ชาที่ร้านหอมอร่อยมาก เกลี้ยงเกลี้ยง เกลี้ยงทุกชาม
มันแปดสามเลยว่ะแปดสามขนมปังหรือข้าวหลามเราดี
ขนมปัง
น่าดูดิเห็นไหม
ๆเดี๋ยวจะเป็นบ้านเรานี่ข้าวหลามนะที่บุกอ่ะ
ฮัลโหลจ้า
ขนมปังแต่แอดนะ
โอเคจ้าพอดีหนูอยู่ต่างประเทศโอ้โหอยู่ต่างประเทศ
อุ้ย ลูกค้าได้ยิน
เขากินก้าอะไรวะ แกงหรือวะแค่เนี้ย
กินเฉย
จิ้มน้ำแกงเหรอ
ไม่รู้เลย
ๆจิ้มนม
เนี่ยลงหมอ มีลูกกระเพาะด้วย
เพาะเอาหัวกระเพาะ
กระเพาะวัว
เอา ไปแล้วคุณ
ร้านซ่อมรถจักร
รถเครื่องเนี่ยนะ
อืมเขาเรียกว่า
ใช้คือรถจักร อ่านได้อยู่อ่านได้อยู่ นางคำล่าสี่
อันนี้แหละที่หาเมื่อวาน
สีป่ะ
อืม
สี่
แต่ที่หนูอ่าน
มันดังอะไรเนี่ย
น่าจะใช่
ก็อันนี้อ่านว่า
ท่องเที่ยวมาเยอะ
ฮะ นี่โอ้เขามีเขามีโจ๊กมีก๋วยจั๊บมีหมี่แล้วก็มี
เกลี้ยงเกลี้ยง
ประมาณสองแสนไม่ใช่ไม่ใช่
เกลี้ยงทุกชาม
มันแปดสามเนี่ยว่ะแปดสาม
สแกนสแกนไหน อันอันนู้นนะนู้นนู้นนู้นแปด สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน
ชามละกี่หมื่น
สามหมื่นห้าสามหมื่นห้า
ป้าโอนให้หนู
หกสาม
ประมาณ
สี่หมื่นเป็ดตุ๋นนั่นสี่หมื่น
โอ้โหเหลือสี่หมื่น
เป็ดตุ๋นนั่นสี่หมื่นสองสาม
สองสามไทยไทยไทย
โอ้กันกันขายเป็นเงินบาทไทยไปรวย
ใต้คอยใต้
คอยคอยดีรวย
คอยนี่ใต้
ใต้อีกแล้วมา
คอยใต้
สแกนจ่าย
ลูกค้าไทยหลายตั้งแต่โบชมพู่ผมมา
อันอันนี้ก็คนไทยแนะนำมา
โบชมพู่กล่องอะไร
มีมีส่วนลดบ่คะคนไทยก็แนะนำมา มีส่วนลดบ่
บัวชมพูก็ไม่ไล่
ศูนย์หกสี่
ดารามานี่นี่ก็เขาก็แนะนำมา
ศูนย์หกสี่สองสี่ห้า
อยากกินเฝอ
บัวชมพูก็ห้วยไร่มา
สามวันแล้วยังไม่ได้กินเลยเนี่ยตั้งใจจะมากินร้านเนี้ยเอาไงส่วนลดอ่ะ
กูว่าแล้ว
มาสามวันแล้ว